สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปผ่านทาง YouTube Channel ของทางเขต04นะคะ วันนี้ปิ๊กนะคะ แล้วก็พี่ปอ
ครับผม
เราจะมาทำคลิปร้องเพลงด้วยกันนะคะ ชื่อเพลงว่ารักพระเยซู แต่ว่าก่อนอื่นตัวปิ๊กก็มีข้อพระคัมภีร์มาฝากนะคะ อยู่ในยอห์นบทที่3ข้อ16บอกว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นะคะ ไม่มีรักไหนเหมือนรักของพระเยซูอีกแล้ว ให้เราไปฟังเพลงนี้ด้วยกันค่ะ
ครับผม
ใครร้องได้ร้องด้วยกันนะคะ อยากจะค้นหาความจริง มองและดูความหมายรักคืออะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีพี่น้อง04ทุกท่านนะครับ ที่วันนี้เราก็ นมัสการพระเจ้าตามบ้านแล้วก็ฟังพระคำพระเจ้าทางออนไลน์นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เป็นไงกันนะคะหวังว่าพี่น้องจะสบายดีทุกคนนะคะ แม้ว่าเราจะไม่ได้พบกันที่คริสตจักร แต่ว่าเราสามารถพบกันได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ของคริสตจักรนะคะ และรวมถึงในคำอธิษฐานด้วยนะคะ อยากให้พี่น้องที่จะดูแลตัวเองทั้งฝ่ายร่างกายแล้วก็ฝ่ายจิตวิญญาณนะคะ ให้พระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองพี่น้องทุกๆคนนะคะ กาดอย่าตกในเวลานี้ด้วยนะคะ พี่ชินมีอะไรฝากถึงพี่น้องเขต04ไหมคะ เด็กๆด้วย
ก็ หวังว่า ผม จะไม่ได้เจอกับเพื่อนๆ แต่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
ครับผมก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านแม้ว่า ช่วงนี้สถานการณ์มันยังไม่ปกติแต่ก็ขอให้เชื่อว่าเรายังดำเนินชีวิตในความเชื่ออยู่เสมอ แม้ว่าเราไม่ได้ไปคริสตจักรแต่ว่าคริสตจักร ก็ สามารถอยู่ที่บ้านของท่านได้แล้วก็เมื่อ ทุกอย่างก็เป็นปกติเราก็จะมาเจอกันเราจะมาสามัคคีทำร่วมกันมาหนุนใจกันช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านติดตามข่าวสารของคริสตจักร ตามที่อาจารย์ส่งมาให้แล้วก็ ฟังหมั่นที่จะเรียนรู้พระคำพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ
สำหรับประเทศไทยสำหรับคริสตจักรและก็พี่น้องผู้รับใช้ทุกท่านนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะคะที่เราส่งความห่วงใยไปถึงพี่น้องข้าพเจ้าก็มีพระธรรมอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 55 ข้อที่ 22 บอกว่าจงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้าและพระองค์จะทรงค้ำจุนท่านพระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย ให้พี่น้องไว้วางใจในพระเจ้านะคะว่าไม่ว่าสถานการณ์ใดๆพี่น้องมีภาระปัญหามีความกังวลกวายในชีวิตนะคะพระเจ้าจะทรงโปรดค้ำจุนเราและพระองค์จะไม่ให้เราหวั่นไหวไปกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปของโลกนี้นะคะให้พี่น้องมั่นใจในพระเจ้า
ครับ ครับ
ค่ะจนกว่าเราจะได้พบกันนะคะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะคะวันนี้ครอบครัวตัวปอลาไปก่อนนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ
เมน ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มองและดูความหมายรักคืออะไร รักยังยืนแค่ไหน
สวัสดีค่ะพี่น้องชาว 04 ทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนเลยค่ะ สบายกันหรือเปล่า ช่วงนี้เนาะเราก็ หยุดอยู่บ้านกันไม่ได้ไปไหน อย่างโอนี่ก็2 เดือนแล้วที่ไม่ได้ไปทำงาน ก็ได้มา อยู่โบสถ์ก็มาช่วยงานดีกว่าอยู่ห้องเฉยๆ ทำนู่นทำนี่ก็ทำกันไป นะคะ ดีกว่าอยู่ห้อง มาช่วยงานที่โบสถ์เล็กน้อยๆที่เราพอทำได้ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ที่ได้ อยู่ใกล้เช่าห้องอยู่ใกล้โบสถ์ได้มี โอกาสได้มารับใช้พระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้า ถ้าอยู่ห้องก็คงจะ เบื่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เหงา อยู่คนเดียว ก็ขอบคุณพระเจ้าได้มารับใช้งานที่โบสถ์ แล้วก็ ทำให้เรา มีเวลาออกกำลังกายตอนเช้า ก็ได้วิตามิน ดีจากแสงแดดตอนเช้า ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็จะมี เป็นของ GB นะคะ ถือโอกาสเอามา หนุนใจพี่น้องนะคะ วาจาของพระเจ้าเหมือนแสงเทียน ส่งแสงเนียนพาฉันก้าวไปข้างหน้า โอ้แสงเทียนส่งแสงเนียน เหมือนพระธรรมของพระเจ้า ที่ประทานให้โลก สอนให้เรารักกัน เหมือนพระเจ้ารักเรา เชิญทุกคนมากับแสงสว่างนี้เถิด ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ชาว 04 ทุกคน บ๊ายบาย
Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest.
Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเขตสี่ทุกๆคนนะคะ สบายดีไหมคะ พวกเราสองคนสบายดีค่ะ ยังคงทำงานตามปกตินะคะ ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกๆคนสุขภาพแข็งแรง ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้
วิดโควิดไปได้ด้วยดีครับผม
โควิดไปได้ด้วยดีนะคะ
ขอให้ทุกคนสู้ๆ
ขอ เจ้าอวยพรทุกๆคนค่ะ
หลังจากโควิดหมดไป ขอให้เราได้มีโอกาสไปนมัสการร่วมกันอีกครั้งนะครับ ไว้เจอกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
With a heart full of praise, be exalted.
สวัสดีครับชาว04สบายดีไหมครับคิดถึงนะครับ ช่วงนี้ผมก็อยู่ที่บ้านทำงาน work from home ครับแล้วก็มีพอดีมีเวลาเล่นกับลูกๆแบบนี้ตัวนี้ชื่อบริตนี่นะน่ารักไหมครับ ผมมีเคล็ดลับหนึ่งอย่างที่อยากแชร์กับทุกคนครับผมเป็นคริสเตียนมาหลายปีแล้ว30กว่าปี แต่ก็ไม่ค่อย อ่านพระคัมภีร์เมื่อก่อนครับ แล้วมีครั้งหนึ่งศิษยาภิบาลแนะนำว่าเวลาเราทำ เฝ้าเดี่ยวเราควรจะเอาไดอารี่เล่มหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เขียน ว่าเราเรียนรู้อะไรจากไดอารี่แล้วก็พระเจ้ามีอะไรจะคุยกับเราหรือเราอธิษฐาน เรื่องอะไรบ้างครับเขียนไว้ แล้วที่นี่ผมจะมีวัน ทุกวันผมจะเพิ่มหนึ่งวันใช่ไหมตรงนี้จะเป็น482ก็คือผม อ่านพระคัมภีร์ต่อกัน482วัน อันนี้คืออะไรที่เป็นกำลังใจมากๆกับผมเพราะว่าอย่างที่ผมพูดเมื่อก่อนผมไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์ใช่ไหม ทีนี้ผมคิดว่าเวลาเราอธิษฐานเราก็อธิษฐานเผื่อคนอื่นด้วย แล้วก็พระเจ้าจะตอบเรา อย่างเช่นวันนี้ผมได้ข่าวดีๆเกี่ยวกับงานดีเกินที่ผมขอไว้ครับพระเจ้ายิ่งใหญ่ ผมอยากหนุนใจทุกคนว่า เราควรจะอธิษฐานเผื่อคนอื่นที่เรารักโชว์ความรักด้วยอธิษฐานแล้วก็ เรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้า มากขึ้น ช่วงเวลานี้นะแล้วก็อีกไม่นานเราก็จะได้เจอกันที่โบสถ์แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เมื่อเดินในน้ำพระทัย ข้าจะวางใจ พระองค์ ตลอดไป ความรักพระองค์ มันคงโอบล้อมตัวข้า ตลอดชี
วิตข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระองค์